Master League นะครับสกอร์ขึ้นถึง 150,000 แล้วสำหรับ ID เด็ก UC UC นะครับ <laughs> ก็ในที่สุดก็ไต่ขึ้นมาจนได้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยสำคัญนะครับ ในการที่ ทำให้เจ้าตัวนี้มันถึงแต้ม 150,000 ได้นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs G Generation Eternal นะครับ ในที่สุดก็ไต่ขึ้นมาถึง 150,000 สักทีนะครับ ก็ จะบอกเพื่อนๆว่าสำหรับ Master League เนี่ยไม่ต้องรีบนะครับ เพื่อนๆจะมีเวลากันอยู่อีกที่ประมาณ6-7 วันนะครับ จนกว่าลีกจะปิดนะครับ ก็ค่อยๆเล่นในแต่ละวันด้วยนะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเล่นเข้าสู่วันที่ 2 แล้วก็เริ่มมีประสบการณ์ในการเล่น Master League แล้วนะครับเดี๋ยวจะเอามาลุยกันให้ดูด้วยนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือแบบคู่ต่อสู้ที่เราต้องทำการแบบเก็บแต้มสะสมจากคู่ต่อสู้ที่เราเจอทั้งหมดเนี่ย5ตัวเนี่ยนะครับใน Master League ให้ได้ 150,000นะครับ ถามว่าทำไมต้องเก็บแต้ม 150,000 ใช่ไหมครับ ก็แต้ม Master League 150,000 เนี่ยนะครับ มันก็จะ มีตัวรางวัลตรงนี้นะครับ ตัวรางวัลแบ่งเป็น2หมวดนะครับ ก็คือหมวดของรางวัลการเก็บแต้มเพื่อที่จะขึ้นมาในลีกต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่ทุกคนจะได้รับอยู่แล้วนะฮะก็จะมีเหรียญเงินนะครับ แล้วก็ถ้าเราขึ้นถึงแต่ละลีกก็จะได้เพชรมาด้วยนะครับ แล้วก็ จะได้เหรียญทองเหรียญเงินมาด้วยนะครับเหรียญ Silver Medal ใช่ไหมของ Master League นะครับ แล้วก็มี Season Reward Season Reward นี่คือต้องรอจบซีซั่นแล้วเราก็จะได้รางวัลเหล่านี้มานะครับผมตามในแต่ละลีก ผมเดาว่ามันน่าจะให้แค่อันเดียวนะ มันไม่แน่ใจว่า มัน stack หรือเปล่า แต่ว่าผมเดาว่ามันอาจจะไม่ได้ stack นะครับว่า stack คือหมายถึงว่าแบบสมมติได้ Master League แล้วเอาได้รางวัลหมดทั้งเซตนี้เลยไหมผมก็ ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเดาๆว่ามันอาจจะได้แถวเดียวไหมนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามารอดูของจริงกันอีกที นะครับ ก็ทีนี้พอเราได้รางวัลนี้มาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องจบที่แต้ม 150,000 ด้วยนะ ก็ปัจจัยสำคัญนะครับผมของการเล่น Master League เนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายปัจจัยนะก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังได้ว่าเราจะเอาเหรียญเงินไปซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับปัจจัยสำคัญในการเล่น Master League เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของแน่นอนเลยหนึ่งคือเรื่องของหุ่นนะครับเรื่องของหุ่น เรื่องของหุ่นเรื่องของการวางตัวหุ่นที่อยู่ในแต่ละฉากด้วยอะไรประมาณนี้นะนักบินก็มีผลมาก ยิ่งเป็นนักบินที่มีความสามารถในการบล็อกมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะมีผลเยอะมากตามไปด้วยนะครับก็ จากที่เล่นมาเนี่ยตัว DPS เองก็สำคัญนะตัว DPS เองก็ส่งผลต่อการต่อสู้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญก่อนก็แล้วกันก่อนที่เราจะไปลุยกันนะครับนั่นก็คือถามว่าผมเอาเหรียญไปอัพอะไรใช่ไหมก็คือผมเล่น PVP Focus อะผมก็แบบคิดเลยว่าจะทำทีมขึ้นมา5ตัวใช่ไหมครับทีมของผมที่แบบว่ามันมีแบบเซต้ากันดั้มเนี่ย <coughs> อยู่เข้าไปในเซตนี้เลยอะนะครับ อันดับแรกเลยนะก็คือในการทำตัวทีมโฟกัสอันเนี้ยก็ทุกวันเนี่ยให้เข้ามาที่ shop นะครับ ตัว coin shop อะไรเงี้ยก็ซื้อพวก disc อะไรเงี้ยนะครับนะที่แบบว่าเป็นตัวโปรโมชั่นนะทุกคนที่แบบว่าได้คูณ 10 นะมันให้วันละ 1 รอบนะครับ อย่าไปซื้อไอ้เจ้าตัวทางขวาเนี่ยถ้ามัน emergency จริงๆอ่ะก็อย่าไปซื้อมันมันแพงมากเลยนะครับ อันนี้นะ อันนี้คือหมายถึงอันที่เป็นตัวแพงนะครับ ส่วนเหรียญนะครับเนี่ยเหรียญ Master League Medal นะ เดี๋ยวเรามารอเอาเหรียญทองกัน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเหรียญทองมาซื้อของกันนะครับนะทีหลังนะอันนี้ก็จะ มีทั้งแบบตัวอัพยานตัวอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวเหรียญทองเราค่อยว่ากันเราเอาอันที่เราจับต้องได้ก่อนนะครับ อันที่เราจับต้องได้แน่นอนเลยนะครับ ต้องซื้อเจ้าตัวเนี่ย Weapon Upgrade Parts UR อันนี้แน่นอนเลยนะครับนะเราก็ต้องเอามาอัพหุ่นเรานะ เพราะว่าหุ่นเราก็ต้องแบบว่ามี skill มี การอัพ level part ทุกอย่างที่ครบถ้วนนะครับก็แล้วอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของนี่เนาะเจ้าตัว ของผมมันจะเจอปัญหาเรื่องการอัพนักบินเยอะมาก ผมก็เลยแบบจะต้องซื้อเจ้าตัวแบบการอัพนักบินให้มันเลเวลเต็มไปก่อนเลย ถ้าเป็น ID บ้านโตนะ ผมลอง test กันดู บ้านโตเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องการอัพนักบินเพราะว่านักบินพร้อมแล้วหุ่นพร้อมแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น ID เด็กเนี่ยบางทีแบบนักบินโตตามไม่ทันนะครับ ก็มีตัวนักบินด้วยที่ G Cash Shop ตรงนี้ก็จำเป็นนะครับ อย่าลืมมาซื้ออันนี้กันเห็นไหมยังซื้อเจ้านี้ไม่ครบเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวอัปเกรดWeapon Skill UR นะครับแล้วก็ <coughs> ทีนี้ ถามว่าสำหรับ ID เด็กๆ ใช่ไหมเนี่ยผมก็แบบว่าอัดเข้าไปที่เซตากันดั้มเต็มเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ ตัว formation หรือทีมของเราเนี่ยเราก็จะมีการแบบว่าทำตัวอันนี้ไว้แล้ว ID นี้ก็จะเป็น ID ที่แบบว่ามีเจ้าตัว DO ใช่ไหมครับ แล้วก็มีเจ้าตัวเซตากันดั้มเนี่ยนะครับแบบเป็น 3 ดาวเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอัดใช่ไหมเราก็ต้องอัดลงไปที่ตัว หุ่นที่มีคุณสมบัติ ทำ DPS แรงๆ หรือว่า Support แรงๆ ที่เป็น 3 ดาวเนี่ย ผมก็อัดการ up skill level อะไรเท่าที่เวลามีนะ <laughs> เท่าที่เวลากับ Energy มีนะครับคำถามคือเราต้อง re Energy ให้ถึงแบบ ผมจากที่ผม test มานะ เรา re Energy เนี่ยมากที่สุดเนี่ยถึงแค่จุดที่มันใช้ 50 เพชรอะพอแล้ว ถ้ามันเริ่มไปถึง 100 เพชรอะก็หยุดได้แล้วนะครับก็อันนี้ผมก็ทำการ up skill level เลย เราก็ดูว่า skill level ในแต่ละอันอย่างเงี้ยมันต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างใช่ไหมครับ อย่างเช่นเวลาที่เราบอกว่าเจ้าตัวไอเจ้าตัวเซต้าอย่างเงี้ยเราต้องการจะอัดท่าเนี้ย ของเซต้าเนี่ยผมแนะนำให้อัดท่านี้ก่อนนะท่า Hyper Mega Launcher ก่อนเพราะท่านี้มันได้ยิงบ่อยค่อนข้างมากอยู่พอสมควรนะครับ เนี่ยมันก็จะบอกว่าวัตถุดิบในการอัปเกรดมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ เราก็ไปหาตามด่านตรงนี้ได้ก็กด obtain แล้วก็อันนี้ก็คือจะมีการทั้งการลงแบบ skip แล้วก็ทั้งการลงแบบที่กดมือไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะใส่เป็นท่าในก่อนหนึ่งใช่ไหมครับใส่ไปแล้วก็เราก็จะเริ่มดูว่าแบบไอ้เจ้าท่าไหนเนี่ยอย่าง Beam Saber นี่ก็อาจจะอัพไว้บ้าง Arm Grenade Launcher เนี่ยออกบ่อยด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะดูว่าท่าไหนออกบ่อยประมาณนั้นนะครับ แต่อันนี้คือ disclaim ไว้ก่อนนะว่า พอมาเล่นจริงๆเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่เป็นไปตามที่คิดบ้างเหมือนกันนะครับ แต่ท่านี้แน่นอนเลยท่า Wave Rider EX เนี่ยเป็นท่าที่แบบว่าจะต้องอัดเต็มอะไรเงี้ยก็สุดท้ายก็คือว่าแบบไต่ Master League ไปเมื่อวานใช่ไหมครับ แล้วก็อัดซื้อไอ้เจ้าตัวอัพตัวที่เอาไว้อัปเกรดอาวุธแบบ UR แล้วก็ใส่เข้าไป <laughs> เลเวล5เลยนะครับก็เรื่องของหุ่นก็คือให้โฟกัสลงไปนะครับ การผ่าน Eternal Road กับ Part เนี่ยอันเนี้ยก็สำคัญนะจะบอกเพื่อนๆว่าอันเนี้ยความแตกต่างระหว่าง ID เด็กกับ ID โตแล้วอะมันจะมีความต่างตรงที่แบบตัว part เนี่ยของ ID เด็กเนี่ย part มันจะสามารถหาได้ยากกว่า เพราะว่า part ที่ดีส่วนมากเนี่ยมันก็จะไปปรากฏในพวกแบบ Eternal Road อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอันดับแรกเราก็ต้องหา part ที่ดีๆเนี่ยมาจากการเคลียร์ Eternal Road นะซึ่ง ID UC UC เนี่ยมันก็เคลียร์ได้แค่ อันนี้แค่อันเดียวต้องบอกอย่างนั้นก่อนนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญก็คือเนี่ยแหละเจ้าตัว stage เนี่ยนะครับคนที่เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยจะได้เปรียบตรงนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยตัว character request เนี่ยมันก็จะให้ part เรานะเนี่ยมันก็จะให้ตัว part ที่เป็น limiter off นะครับผมโดยเฉพาะแบบ ตัวสำคัญสำคัญหลายๆตัวเนี่ยมันก็จะแบบ ได้ part ที่แบบแหลมๆเจ๋งๆอยู่นะครับเนี่ยก็จะมีพวก limiter off อะไรอย่างเงี้ยให้เราด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะต้องแบบเคลียร์แบบขึ้น part level 4อะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางตัวนะก็ ID โตผมก็จะมี part ตรงนี้เยอะกว่าค่อนข้างมากนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันแล้วกันอีกอันหนึ่งที่จะบอกเพื่อนๆก็คือยานแม่เนี่ยมีผลเยอะมากเลยนะยานแม่มีผลเยอะมากก็คือไปเจอกับผู้เล่นที่แบบว่ามียานลักซ์อย่างเงี้ยเราจะถ้าเราขึ้นไป Master League เนี่ยแน่นอนเลยเราเจอยานลักซ์คลายเนี่ยเลเวล3เนี่ยแล้วก็พวก unit Strike Freedom อะไรแบบนี้เดือดๆเลยนะครับ <laughs> ก็จะเจอกันค่อนข้างเยอะ อันนี้ยังงงอยู่เลยว่าชนะมาได้ยังไงเหมือนกันนะครับ แบบเงงๆนะเดี๋ยวเราจะลองแบบมาฟัดๆกันเพราะว่าอันนี้แต้มเราถึง150,000แล้วใช่ไหมแต้มเราก็จะไม่ลดลงไปมากกว่านี้ละนะครับ แล้วก็มาฟาดฟันกับตัวพวกนี้ได้แบบไม่ต้องคิดมากแล้วนะครับ เนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีๆใช่ไหมเราจะเห็นไหมว่าเนี่ยยานแม่ลักซ์คายเลเวล3นะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะเหนียวสักแค่ไหนนะครับ ดูฝั่งผมอันนี้ทำ <laughs> รีวิวไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวเซต้ากันดั้มเซต้ากันดั้ม3 Type B ไม่ใช่ USB Type C ไม่ใช่ <laughs> เรามาดูกันนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ ต้องบอกว่าตัว ID เด็กมันก็จะค่อนข้างเสียเปรียบด้วยระดับหนึ่งนะเนี่ยดู Strike Freedom นะปุ๊บใช่ไหมครับ อันนี้แบบมียานแม่ลักซ์ไคนะเกือบแตกนะครับ ปุ๊บ เกือบตายแต่ละตัวเห็นไหมโดน Strike Freedom ฉกไปแต่ละทีแต่เรามีเซต้ากันดั้มช่วยชีวิตไว้นะครับ อันนี้ก็ ลองดูซิว่าไหวไหม160,000ไม่แย่นะครับไอ้แตกเลยนี่ใช่ปะ แตกเลยโอเค แต่เราก็แตกเหมือนกัน <laughs> ต่างคนต่างพัง เอ้ยแต่ว่าการจัดการกับ Justice ที่เป็นตัวแท้งได้แต่แรกๆก็ถือว่าโชคดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตำแหน่งการวางตัวด้วยนะครับถามว่า ID นี้ผมเติมอะไรไปบ้างใช่ไหม ID นี้ผมเติมเฟืองไปอย่างเดียวนะครับเติมเฟืองไป 2 อัน ก็คือมีเฟืองยานแม่ยังไม่ได้ใช้อีกอันหนึ่งก็คือเติมเฟือง unit ที่เป็นUR นะครับ ก็ อันนี้ก็เติมได้กับ Elasticshop ก็เติมได้ถูกกว่าด้วยนะครับ ผมก็ไปเติมมาเนี่ยแหละก็เลยแบบว่าใช้เจ้าตัวเนี้ยก็คือด้วย ID นี้มันก็ตัวมันก็แบบค่อนข้างจะใช้ได้อ่ะไม่แย่ไม่แย่สำหรับตัวที่เป็นซีต้ากันดั้มซีรีส์นะ แล้วได้ยานของกัปตันลาดิชมาด้วยนะครับ เอา วืดเฉย ไม่นะ อ้ายแตก ช่วยหน่อย <laughs> เลอซิกเน่ เลอคลายอ่ะเลยผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหมนะครับ แต่ว่าเป็นเจ้าตัวหงขาวแห่งสนามรบนั่นแหละนะครับ 33,000อันนี้รอดไปได้นะครับ แต่เห็นไหมว่าฝั่งศัตรูเนี่ย คือถ้ามี Strike Freedom กับยาลักซ์ไซเนี่ยแบบไล่เก็บทีละตัวยิงทีละตัวได้เลยนะ แล้วเขาก็จะเอาซาซาบี้เอาอะไรพวกนี้มาตัวแท้งหนึ่งตัวเป็น Justice อะไรเงี้ย เจอมาแบบอ้อย <laughs> เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกินนะครับ เหนื่อยเหลือเกินแต่ว่าอันนี้ก็เดี๋ยวเราลองดูตัวที่ตึงๆมากๆดูนะแต่อันนี้ก็คือยานใครที่มียานแม่ลักซ์คลาย เลเวล3เนี่ยยินดีด้วยนะครับ และผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะว่ายานแม่อย่าง ยานของลาดิชอย่างเงี้ยมันเพิ่มพลังให้กับซีรีส์ซีต้ากันดั้มอ่ะก็จริงแต่ <laughs> ความที่ตัวยานของมันนะครับ มันใช้เป็นการเติม Energy ให้อ่ะมันไม่ค่อยมีประโยชน์ในการสู้ในเจ้าตัว Master League เลยนะครับ อันนี้คือโดนมากับตัวเรียบร้อย <laughs> ก็เลยจะบอกเพื่อนว่าแบบถ้าเป็นไปได้นะ หายานแม่ที่มันเติม HP มันจะเห็นผลมากกว่านะครับ มันเหมือนกับว่าแบบฝั่งที่แบบมียานแม่ที่เป็น HP อ่ะมันเหมือนมีชีวิตที่2อ่ะคอยแบบเติมให้ทีมอยู่นะครับ นะตึ๊บ1 2นี่ก็ เซตาช่วยได้ดี แล้วก็จะเหมือนกับที่เพื่อนๆบอกไปในกลุ่มนะครับ เปิดก่อนได้ปูดนะครับผมก็ <laughs> เปิดก่อนได้ปูดจริงเปิดก่อนได้ปูดจริง อันนี้ confirm ก็คือบางครั้งเนี่ยการที่แบบ unit เราแบบมันวิ่งออกไปก่อนอย่างเงี้ยแบบ Freedom อะไรแบบเนี้ยมันวิ่งออกไปแนวหน้า แล้วมันก็ไปยิงชาวบ้านแล้วก่อน แต่มันก็จะโดนชาวบ้านเขาสวนมาก่อนก็ตายก่อนก็มีเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นข้อพึงระมัดระวังนะครับ แบบเราควรจะต้องแบบเอาพวกตัวกาดพวกอะไรอย่างเงี้ยมาวางไว้แนวหน้านะแถวหน้าสุดก็ช่วยได้ในส่วนหนึ่งต้องบอกอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ยิ่งมีโล่เยอะ ถามว่าการมีโล่เยอะดีไหม ถ้ามีโล่เยอะแล้ว เราสามารถที่จะได้ใช้อ่ะมันก็โอเคใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามีโล่เยอะ แต่ว่าตัวโล่เนี่ยโดนเก็บก่อนอันนี้ก็ <laughs> มันก็จะเป็นแบบดาบสองคมสองฝั่งนะครับก็ให้เพื่อนเลือกกันดู แล้วก็ในการเล่นตัว Master League เนี่ยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะพึ่งกับสิ่งที่เรียกว่า RNG ได้นะ สิ่งที่เรียกว่า RNG ก็คือสามารถที่จะแบบว่าเอ้ยแบบลงหลายๆรอบแล้วก็สุ่มดวงเอาก็ได้นะครับ บางทีรอบนี้อาจจะดวงไม่ดีอ่ะก็ลงไปอีกรอบนึงผลของเกมก็อาจจะเปลี่ยนไปได้อะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคตาเราแล้วนะฮะเซต้าน่าจะได้ก่อนนะนี่ อ้าวไม่ใช่ดิโอเขานั่งเร็วมากเลยนะ ใช้โล่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นดังกลอุบายได้ไหม เซต้าเติมเลือด ยิงเอ็กเซียก่อนดีมาก <laughs> อย่าไปยิงจัสติสก่อน แล้วก็เห็นไหมครับว่าอย่างเซต้าอย่างเงี้ยจะเป็นตัวที่แบบว่าพึ่งเรื่องของ crit rate ด้วยใช่ไหมถ้าเกิดว่าติด crit rate เนี่ยก็สบายใจได้อะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับแต่อันนี้เริ่มจะไม่โอเคแล้วนะเกือบตายสวนที ได้ไหม อ๋อมิคาสกิตาหน้ารอดนะครับเห็นไหมมีตัวบล็อกให้2ทีนะครับรอดแล้วแหม โอเคโอ้ยสู้กับ 200,000 กว่านี่ก็เรียกได้ว่าเหนื่อยจัดเหนื่อยหนักอยู่เหมือนกันนะครับ ฮึบ ไม่โดนอีก <laughs> คามิลไปวัดสายตาเลยนะที่ห้างแว่นท็อปเจริญ โอ้โหเกือบตายแล้วเนี่ย เหลือกันจนหยดสุดท้ายจริงๆนะครับก็อันนี้ก็เป็น Master League Season 0นะครับก็เนี่ยแหละครับก็คือ เป็นตัว PVP Focus นะที่แบบว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นตัวนี้นะครับก็พยายามหายานแม่ที่มันสอดคล้องกันกับ tag ของหุ่นที่มีอะไรแบบนี้แล้วก็ ตัวหุ่นทุกตัวที่อยู่ในทีมเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะอัพตัว skill ต่างๆพวกอาวุธต่างๆเนี่ยอัพให้เต็มนะครับนักบินเองก็สำคัญนะครับนักบินเองแล้วก็ต้องอันนักบินให้เต็มด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของทีม formation นะก็ถ้าเกิดว่าเราเจอยานแม่ที่แบบว่ามันสอดคล้องอย่างเงี้ย ยานแม่ที่มันสอดคล้องกับ unit ที่เราใช้ อย่างเงี้ยแล้วก็ตัว unit ต่างๆเนี่ยก็จะช่วยได้นะครับและอีกอันนึงเพื่อนๆเห็นตรง 20% ตรงนี้ไหมอันนี้ก็มีผลเยอะนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นโบนัสที่ได้มาจาก tag Protagonist กับ Rival ถ้าเราสามารถหาหุ่นที่เป็นอยู่ในซีรีส์ Formation แบบนี้ได้เนี่ยก็จะช่วยเราได้ค่อนข้างมากเลยนะครับก็อันนี้เป็นภาพประมวลรวมแล้วกันนะครับจาก ID ที่เล่นมาเป็น ID UCUC นะเป็น ID รองนะครับแล้วก็เอามาเล่นแล้วก็เก็บตัว Master League ได้แต้มที่ 150,000 นะครับนี่ผมเอาทำรีวิวของตัวนี้ไปด้วยนะสำหรับใครที่เป็นแฟนเซต้ากันดั้มนะครับแต่ลาดิชนายไม่ไหว <laughs> นายไม่โอเคเลยอะ <laughs> งานยานนายปรับจาก Energy เป็นอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้านะเผื่อเราจะได้เอาเจ้าตัว ทีฟ้านี้มาใช้ในอนาคตเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะครับสามารถกดติดตามได้ในช่อง 2noobs ของเราด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย